อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับชาวราศีตุลเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ และคลิปนี้ค่ะ อาจารย์จะมาเปิดไพ่เพื่อดูเรื่องราวชีวิตในช่วงเดือนตุลาคม 2565 ว่าชีวิตในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง และมีอะไรที่ชาวราศีตุลต้องระวังนะคะ ที่สำคัญอาจารย์ก็ขอให้ฟังกันเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิต หรือเพื่อเป็นการระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะ เรามาดูในด้านของการงานกันก่อนเลยสำหรับพนักงานบริษัททั่วไปหรือผู้ที่มีรายได้ประจำช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนปัจจัยสภาวะแวดล้อมในการทำงานดูจะไม่เอื้ออำนวยที่อยากจะทำให้ชาวราศีตุลนะคะ มีความกระตือรือร้นหรือความรู้สึกอยากจะทำงานเท่าไหร่นะคะ แต่มีความรู้สึกว่าอยากจะหยุดพักมากกว่าที่จะทำค่ะ การทำงานเป็นช่วงที่ต้องอาศัยความกล้าแล้วก็การมีไหวพริบนะคะ มีสติตั้งรับที่เร็วค่ะในการดูแลจัดการการทำงานของตัวเอง และการรู้จักปรับตัวเข้าหาเจ้านายเข้าหาเพื่อนร่วมงานและเพื่อนร่วมองค์กรนะคะ ให้มากขึ้น ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ชอบหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณก็ตาม เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆ และให้ตัวเองเนี่ยได้เห็นอะไรที่กว้างขึ้น มุมมองที่กว้างขึ้น หรือมีโอกาสดีๆเข้ามาที่มากขึ้นด้วยนะคะ ก็จะทำให้การทำงานช่วงนี้มีโอกาสที่จะสำเร็จไปได้ด้วยดีตามที่ตั้งใจไว้ได้นะ และสิ่งที่ต้องระวังว่าจะทำให้การทำงานเกิดปัญหาให้เสียหายล้มเหลวได้ คือการไม่ศึกษาหาข้อมูลและใช้ความรู้ความสามารถที่มีในการแก้ไขปัญหา รวมถึงแนวทางการทำงานที่ไม่ไปในทิศทางเดียวกันกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเพื่อนร่วมองค์กรนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกันบ้างนะคะ สถานการณ์การทำธุรกิจดูจะนิ่งๆเงียบๆยังต้องรอดูสถานการณ์ก่อน ถึงค่อยตัดสินใจว่าจะเอายังไงนะคะ และด้วยปัญหาที่ยังคงมีอยู่ยังไม่ได้จัดการเคลียร์บวกกับปัจจัยรอบตัวค่ะที่ยังไม่ดีทำให้ขาดความคล่องตัวในการทำธุรกิจ ซึ่งธุรกิจในช่วงนี้เนี่ยจะไปในทิศทางที่ดีได้นั้น ชาวราศีตุลต้องดูแลบริหารจัดการไปด้วยความระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาต้องประคับประคองธุรกิจอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่าวู่วามหรือใจร้อนในการทำธุรกิจและยังเป็นช่วงที่ไม่แนะนำให้ขยับขยายหรือว่าลงทุนทำธุรกิจอะไรที่ใช้เงินก้อนโตนะคะ อยากให้เริ่มทำเล็กๆไปก่อนหรือว่าค่อยๆทำไป นะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรใหญ่โตหรือว่าอลังการ และการทำธุรกิจช่วงนี้นะคะ ต้องระวังว่าการปล่อยปละละเลยปัญหา ไม่ดูแลจัดการเคลียร์ปัญหารอบตัวให้เรียบร้อย อย่างมีระบบระเบียบที่ดีนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ธุรกิจเนี่ยเกิดปัญหาให้เสียหายภายหลังได้นะจ๊ะ ในด้านของการเงินช่วงนี้นะคะ ยังไม่มีความคล่องมือที่ดีค่ะ ที่จะมีเงินเข้ามาใช้จ่ายอย่างไม่ขาดมือนะจ๊ะ จึงเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลเนี่ยยังต้องมีการควบคุมการใช้จ่ายให้กับตัวเอง ต้องควบคุมไม่ให้ใช้จ่ายเพียงเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี หรือเป็นช่วงที่ต้องไม่เต็มที่ให้กับการใช้จ่ายจนมากเกินไปนะคะ พยายามใช้ให้น้อย และจ่ายกับสิ่งที่จำเป็นก็จะทำให้การเงินที่แย่ๆดีขึ้นได้ และไม่มีปัญหาการเงินเข้ามาให้ติดขัด หากถามหาเงินคืนนะคะ จากลูกหนี้ในช่วงนี้บอกเลยว่าโอกาสว่าจะได้คืนเนี่ยยากค่ะ ถ้ารออยู่เฉยๆนะคะ แต่ถ้าคอยเข้าไปตามจี้คอยทวงคืนอยู่เรื่อยๆ ก็มีโอกาสนะที่จะได้คืนมาบางส่วนนะจ๊ะต่อมานะคะเรามาดูในด้านความรักกันบ้าง เริ่มจากคนโสดกันก่อนเลยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยจิตใจดูจะยังไม่พร้อมที่จะมีความรักค่ะ อารมณ์เหมือนว่ายังมีความเจ็บปวด ความรู้สึกแย่ๆกับความผิดหวังทำให้รู้สึกว่ายังไม่พอจะมีใครหรือว่ามีแฟนเข้ามาในช่วงนี้นะ และโอกาสที่จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้กับชาวราศีตุลช่วงนี้ก็ดูจะยังไม่มีเข้ามา แต่ถึงจะไม่มีนะคะ ชาวราศีตุลก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไร เหมือนชาวราศีตุลเนี่ยดูจะมีเป้าหมายความรักของตัวเองอยู่แล้ว ความรักเนี่ยยังมีแนวโน้มสูงว่ายังต้องอยู่แบบโสดๆต่อไปนะ เพราะยังไม่เจอใครที่ใช่หรือจะทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยรู้สึกดี และช่วงนี้นะคะก็อยากให้ระวังความรักที่ดูไม่น่าไว้ใจ ความรักที่คลุมเครือไม่มีความชัดเจนที่ดีให้กัน หรือความรักที่ดูจะต้องฝืนทน จะพาให้ไปเจอกับความรักที่จะทำให้ชาวราศีตุลต้องผิดหวังเสียใจได้อีกนะจ๊ะในภายหลัง ส่วนคนที่มีคู่นะคะ หรือกำลังคบหาดูใจกับใครอยู่ในช่วงนี้ ความรักเนี่ยจะขาดการดูแลเอาใจใส่กัน อารมณ์เหมือนไม่ให้ความสนใจกัน มองข้ามกัน หากดูใจกันอยู่ก็ต้องอยู่กับการเฝ้ารอคอยคนรักว่าจะมาเมื่อไหร่ หรือว่าเมื่อไหร่คนรักจะกลับมา เมื่อไหร่คนรักจะหันมาสนใจอะไรประมาณนี้นะทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยรู้สึกไม่ดี ไม่มีความสุขกับความรักในช่วงนี้สักเท่าไหร่นะ และความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ ก็ยังดูไม่ดีด้วย ดูต่างคนก็ต่างสนใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการ โฟกัสไปที่ความต้องการของตัวเองเป็นหลัก อาจารย์แนะนำว่าการมีเป้าหมายให้กับความรักร่วมกัน ที่จะช่วยดูแลความรักของกันและกันให้ดี คอย support กันให้กำลังใจกันเป็นที่พึ่งให้กันและกัน ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเนี่ยดีขึ้นได้ และให้ระวังความรักจะเกิดปัญหาให้ผิดใจกันได้นะจ๊ะ จากความสัมพันธ์ที่ดูมีความอึดอัด ดังนั้นนะคะ ความรักช่วงนี้ชาวราศีตุลเนี่ยต้องทำใจให้สบายค่ะ ไม่คิดมากปล่อยวางให้มากขึ้น วางตัวนิ่งๆค่ะ แล้วดูแลรักษาความรักของเราให้ดี ให้ความสำคัญกับความรักแล้วก็คนรัก คอยทำให้คนรักรู้สึกดี มีความสุขใน ทุกๆ ครั้งที่อยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยมีความสุขกับความรักของตัวเองได้ในช่วงนี้นะจ๊ะ ในด้านของสุขภาพเนี่ยอาจารย์มองว่าโดยรวมแข็งแรงดีค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมกันมาตลอด ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้มาตรวจเช็คดวงชะตากันในทุกๆเดือนกับอาจารย์มดค่ะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการวางแผนชีวิตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ